สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่ารับเรือมเหศวรด้วยม้ามังกร แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอนะครับ วันนี้นะฮะช่างยันก็ เป็นฝ่ายรับนะครับ ก็ต้องเล่นตามรูปนะฮะตามแบบว่าเขาเปิดอะไรมาก็รับไปตามนั้นนะครับตามเนื้อผ้าไปนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณน้อยหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสอง นะครับฮะ คุณน้อยก็สีขาวช่างยันสีดำนะครับ ก็เปิดรูปทรงนะครับเขาเปิดมาน่าจะเป็นไม้โยงขวานะครับ ฉากแรกนะฮะผมก็ เล่นไม้โยงขวานะครับตามที่เราจะถนัดนะฮะ ก็เปิดตามรูปไปก่อนนะครับ ก็จะขึ้นเม็ดนะฮะ ก็ไม่ได้ดูทรงดูอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนะฮะอยากจะเปิดแบบไหนก็เปิดไปก่อนนะครับ ขึ้นเบียร์นะครับ นะฮะแต้มนี้ก็เขาเป็นเรือมเหศวรมาแล้วนะครับกดหน้าขุน จังหวะนี้ก็ทำให้ผมนะฮะ การเปิดหมาก จะเป็นม้าขวาก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากแล้วนะฮะ ก็ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวหมากนะครับแต้มนี้ผมก็ต้องขึ้นขุนหลดไปก่อนนะครับ นะฮะนั่นนะตามนั้นเลยครับเขาก็แทงเบี้ยสูงนะครับ นะฮะแทงเบี้ยสูงเรานะครับ ผมก็นะใช้โคนขึ้นไปนะครับผูกผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับ เขาก็แยบเบี้ยมาอีกแล้วนะครับเปิดม้านะครับแต้มนี้นะฮะ นะฮะ ดูตามรูปแล้วเนี่ย เขาก็เอาเม็ดกินเลยเหรอฮะโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับอย่างนั้นเราก็ นะครับ แก้ ไม่แทบจะไม่ต้องไปแก้เบี้ยสูงเลยนะครับเราก็ได้เบี้ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นม้ายงขวานะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแปลงกายเป็นม้ามังกรไปเลยนะครับ นะฮะ ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ขอทิมเบี้ยขึ้นมานะครับ นะฮะก็สกัดไว้นะครับ นะ ตอนนี้ก็ ตรง center ตรงกลางก็เบี้ยเราค่อนข้างจะสวยนะครับผมปูสามเบี้ยไปเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหนะปูไปเลยสามเบี้ย เขาใช้เม็ดขึ้นมานะครับ นะ แต้มตรงนี้นะครับผมเห็นแล้วนะผมไม่ต้องการให้เม็ดเขาได้ใช้นะครับผมแทงเบี้ยสูงขึ้นไปนะครับ โอ้โหนะครับเพื่อนๆนะ ค้ำเม็ดมาฮะให้เขาติดติดขัดขัดอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องขึ้นมาอ้าวเขากินนะครับ เขากินอย่างนี้ก็ดีนะครับเพื่อนๆนะผมก็ฝังสูงมานะ เขาเรียกสูงถาวรนะฮะเขาต้องละลาย เขาต้องเอาเม็ดมาขายเรานะครับเขาถึงจะ จะทำลายเบี้ยสูงเราได้นะครับตอนนี้ก็ใช้ม้ามาจับเบี้ยนะครับ แล้วก็หวังจะกินลูกคาดเรานั่นแน่ลายกาดครับ ผมก็เห็นว่าม้าตัวเนี้ยอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่ให้อยู่นะฮะอยู่ไม่ได้ก็แทงม้าไล่กลับไปครับ กลับไปไม่ม้านะครับ อืม ก็ดูแล้ว คุณน้อยนะครับ เปิดยังหมากยังไม่ยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับเขาก็โจมตีเราอย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็ต้องตั้งรับนะฮะ ก็เขาขึ้นขุนแล้วครับนะฮะอย่างก็ได้ยินเลยนะครับ เขาขึ้นขุนมาแล้วแต้มตรงนี้นะครับ ช่างยันก็เรือไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอามากดขุนนะครับเขาหลบนะก็หลบ เสริมเบี้ยด้านขวามือครับ ก็ขุนเขาอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะอ้าวแต้มนี้ก็กินตัดกันเข้ามาอย่างนี้นะฮะผมก็กินครับนะฮะเขาเอาเรือมากดโคนนะครับ โคนถอยไม่ได้นะครับ เพราะว่าถอยแล้วมันจะเสียจังหวะนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็ขุนนะขึ้นไปลุยเลย ไปบุกกับเขาเลยนะครับ นะโอ้เขาตีลุกมาแต้มนี้เอาตีลุกไม่เป็นไรครับม้าแล้วอยู่นะฮะกินเข้าไปครับกวบเข้าไปนะครับเขาใช้เรือกินนะฮะใช้เรือกินเหรอตำแหน่งนี้ก็ต้องใช้โคนครับค่ายขึ้นไปไล่นะครับ ขึ้นไปไล่เลย ไปไหนดีครับนะฮะเขาขับไปนะจะมาตำแหน่งซ้อนเรือหรือเปล่า ผมเห็นเรือเขาเอาตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแล่นดีนะฮะเรือมเหศวรตัวนี้นะก็ต่อเรือออกไปเลยเนี่ยไม่เอาไว้ดีกว่าเรือลำนี้นะครับ โอ้โหตำแหน่งนี้เขามาจับสองแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าถอยโคน ถอยโคนก็จะเสียทรงนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้แล้วขุนเขาอยู่หน้าบ้านไม่ค่อยดีด้วยนะ อยู่ตากดเราด้วยนะครับ ผมว่านะ ขายโคนเลยดีกว่าครับเพื่อนๆนะ ขายไปเลยครับนะกินไหมโยนโคนให้เบี้ยกินไปเลยนะ เพราะคนคนเขาอยู่หน้าขุนเขาก็โดนเรือแล้วกดนะเขาก็เปิดไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห แต้มนี้ กลับกลายเป็นดีเข้าไปอีกนะเขากินตัดมาผมกินตัดเข้าไปนะโคนเอาโคนขึ้นมานะเอาอย่างนี้เราก็เอาเบี้ยกินเลยครับกวบเข้าไปอีกนั่นนะครับนะกินไหมโอ้โห ถ้ากินแล้วเปิดหน้าบ้านลงเลยนะฮะลงลงเลยนะครับขุนเขาไม่ดีนะครับเพื่อนๆครับตำแหน่งตรงนี้นะ ไม่ดีแน่นอนแล้วครับเพราะอยู่ตากดเอาหนีตรงๆนะฮะอย่างนี้ก็ต้องเอายังไงดีแทงเรือกินลุกดีกว่าครับยิงไหนลุกเข้าไป โอ้โหนะครับเอาหลบแบบนี้เหรอ หลบแบบนี้นะเม็ดแทงไอ้เบี้ยไงแทงลุกไม่ได้นะครับ กดไว้ก่อน ไว้เปิดลุกฉากหลังนะกดไว้ก่อนครับ อือหือ คุณน้อยคุณน้อยไม่ไม่ไม่ดีแล้วนะครับนะฮะเพราะตัวเราเข้าขึ้นไปอยู่นะเบี้ย พร้อมหงายด้วยนะครับโอ้โหม้าพร้อมใช้งานครับ โคนก็พร้อมชาร์จนะครับ เอาเรือมากักไว้อ้าวเขาต่อเขาต่อเรือนะครับแต้มนี้ไม่เอาครับไม่ต่อครับเรือเอาม้าไปจับเรืออีกนะครับฮะ จับเรือ นะครับ โอ้เขากินเลยนะครับเอากินก็ต้องกินกันไปครับนะฮะแต้มนี้นะฮะ ขุนเขาอันตรายมากๆนะครับ โหเราไม่มีม้าเราไม่มีม้ามันก็โดดขึ้นไปยากไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เขาโดดม้ามาก็ หงายเลยครับไล่ม้าไปนะครับ อือหือชุดใหญ่ไปครับเดี๋ยวโคนขึ้นไปเสริมนะครับ เนี่ยม้าไปไหน มาไปด้านด้านล่าง โคนขึ้นเสริมไปก่อนก่อนครับนะฮะ เอาพื้นที่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก็เดินยากนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็เดินยากนะครับ นะ นะ เอาเขาหลบเรือนะครับหลบเรือนะครับแต้มนี้มันเห็นแต้มตายเลยนะครับเพื่อนๆนะเปิด เปิดลุกเข้าไปนะครับลุกเข้าไปนะครับมีแต้มตายแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ใน ห้อมล้อมของเราเลยนะครับแล้วก็เบียร์ หงายลุกเข้าไป จบเกมครับสวยงามนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ ขุนเขาอันตรายครับก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็นะครับคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับนะฮะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย